อันนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเราสุมหัวกินกันเสร็จแล้วก็มาทำงานต่อ อันนี้เป็นการใช้วิธีนวดข้าวแบบดั้งเดิม อันนี้ทางอีสานใต้นะคะ ภาษาเขมรก็จะเรียกว่าไวจิว อันนี้การนวดข้าวสมัยโบราณ อันนี้ไม้นี้ก็จะเป็นไม้ที่ สำหรับนวดข้าวก็จะมีเชือกขึงตรงกลาง เพื่อที่จะใช้รัดกับฟ้อนข้าว <laughs> เอาออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย หนึ่งสองสาม <laughs> เนี่ยค่ะเป็นการนวดข้าวสมัยโบราณ กว่าจะได้เม็ดข้าวแต่ละเม็ด เนี่ยนะคะยังมีการอนุรักษ์อยู่นะคะโดยชุมชนบ้านน้อย มีอยู่เจ้าเดียวนะคะ จากคุณพันนี